สวัสดีครับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมสนุกสนุกของทางเรานะครับ ก็ก็จะมาจุด ที เอ็น ที นั่นก็ผู้กล้าของเรานะครับ คุณแพนครับ ก็นะครับคุณแพนก็จะเป็นผู้กล้าของเรานะครับ นี่นะครับ เราก็ได้จุดมันลงไปแล้วนะครับ บุ้ม ตอนนี้นะครับ คุณแพนนะครับก็กำลัง ใกล้แล้วนะครับ
จุดเองเลยไม่เอามาจุด จึ๊ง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 
ตุ้ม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 เราจะมาดูกันนะครับ ว่าเซิร์ฟมันแหลกขนาดไหนนะครับ เออ คุณแพนของเราอยู่ไหนนะครับ
รออยู่เนี่ย ไปแล้ว
คุณแพนครับทำไมคุณไม่เปิดเซิร์ฟเวอร์ ไอ้นู้นเป็นสกี้สกี้พิตันนะครับ โอเคงั้นจบนะครับแค่